มันจะนัดเนี่ยถ้าตอนเนี้ยลูกขนาดเนี้ยยังถือว่ายังใช้ไม่ได้ยังอ่อนอยู่
อืม
เนี่ย อันเนี้ยจะแก่ผ่าถ้ามันต้องสีเข้มเข้มกว่านี้
อืม
แล้วมันถ้าเข้มจัดถ้ามันแก่จัดจัดๆแล้วมันจะมัน
อืม
เนื้อคือเหมือนฟักทอง
อืม
แต่
ต้องไปอยู่ฝั่งนู้น
มันรสชาติอ่ะมันจะเหมือนฟักทอง แต่เนื้อมันจะคล้ายๆมัน
อ๋อ
แล้วทีนี้ที่จำหน่ายอะที่ไหน
มันจะเหนียว ตอนเนี้ยที่เราจำหน่ายก็คือจะจำหน่ายเป็นการขายปลีกแล้วก็ส่งขายของสหกรณ์พืชผักปลอดภัยสูงของแปดริ้ว
โลเท่าไหร่อะคะผู้ใหญ่ถ้าไปขาย
ขายอยู่ถ้าขายปลีกอยู่โลร้อยส่งเขาโลหกสิบ
ไม่ได้กินหนูไม่ได้กินผู้ใหญ่
โอ้คนคนไปขายต่อก็สบายดีได้ตั้งสี่สิบ
โอ้โห โอ
อ้าว้แต่เราต้องยอมรับว่าเขาต้องไปเก็บระยะเวลากว่าจะขายหมด
อืม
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 ผู้ใหญ่จากปลูกจนถึงจนถึงได้เก็บขายเนี่ยประมาณใช้เวลานานแค่ไหนอะคะ
ใช้เวลา
สองเดือน
สองเดือน แล้วนี่เราได้ใส่ปุ๋ยใส่หรือว่าฉีดยาอะไรไหมคะ อยู่ในโดมแบบเนี้ย
ยาไม่ได้ฉีด
ยาไม่ได้ฉีด
แต่เราจะใช้คือพวกน้ำหมัก
อ
น้ำหมักปืลา
ม
แล้วก็เสริมปุ๋ยเก็บเล็กน้อย
นี่นี่ลงทุนนี่เท่าไหร่โดม
อันเนี้ยจริง ๆ มันเป็นเศษเหล็กที่เหลือจากที่ผมทำโรงเรือนสั่งมาครั้งแรกห้าโรงเรือน แล้วก็มาผสมผสานเอาเอง
เออทำเอง
ใส่นู่นนิดนี่หน่อยเนาะจะเห็นว่ามีทั้งท่อ
เออ
PVC ใช่ไหมคะ มีทั้งเหล็ก
อ่า ก็อันเนี้ยจริง
มีทั้งไม้
ๆ ถ้าต้นทุนจากไม่คิดของเหลือจากที่โรงเรือนที่สร้างทีแรก
ค่ะ
ก็จะลงทุนไปประมาณสี่พันบาท
เนี่ยนะ
ก็คือค่ามุ้งค่าพลาสติก
อื
และค่าเหล็กเล็กน้อย
ม
อืม
และที่เห็นขึ้นใหม่นู่นน่ะสองหมื่นบาท
โอ้
ตัวหลัง
ต่อหลัง
แต่แต่แต่
มันมันมัน
แต่ถามว่า
ไม่ไม่ได้รวมแรงงาน
ต่าง
ใช่ไหมสองหมื่นเนี่ย
เพราะแรงงานคิดไม่ได้ เพราะเราทำเอง
ของเราเอง
อืมทำเอง
คนเดียว น้ำมันกิโลหยอด
อืม
อืม
สนิมมันจะไม่กิน น้ำมันที่ถ่ายแล้ว
อืม
อืมอืม
ค่ะค่ะ ที่ถ่ายที่เราถ่ายออกจากรถ
น้ำมันเครื่องอะนะ
อ่าน้ำมันเครื่องแต่ต้องน้ำมันเครื่องที่ใช้แล้วด้วยนะ
น้ำมันเครื่องเสีย
เออเออ
ค่ะ
ถ้าเป็นน้ำมันเครื่องเลย ไม่ได้ผล
อ๋อ
แล้วโดหลังนั้นล่ะ
เมลอน
เมลอน
อ่าไม่มาเล่า
ทีนี้น้ำ
ผู้ใหญ่นี่อาณาบริเวณทั้ง
น้ำนี่เราใช้น้ำจาก นี้ใช่ไหม
อ่า
ทั้งบริเวณบ้านแล้วก็บริเวณที่เราที่ผู้ใหญ่ใช้ในการทำการเกษตรเนี่ยทั้งหมดกี่ไร่อะคะ
ประมาณสิบสองไร่
ประมาณสิบสองไร่ผู้ใหญ่ได้แบ่งสัดส่วนไหมคะว่าสิบสองไร่เนี่ยทำอะไรไปบ้างพื้นที่
โอ้
อ๋อไม่แบ่ง
โอ้โ
ไม่แบ่ง
ก็
ห
ประหยัดอันนี้สี่สิบ
ลูกใหญ่แล้วเนี่ย
สามสิบแปดวัน
สามสิบแปดวัน
จนลูกเท่านี้ โอ้
ว้าว
ลูกใหญ่จัง โอ้ย
โอ้ โอ้
โอ้ย
ยาวนี่หลังนี้เนี่ย
อันนี้ยี่สิบสี่เมตร
โอ้
กี
ผู้ใหญ่ปลูกมากี่ปีแล้วเนี่ย
่ กี่ต้น เนี่ย กี่ต้นได้กี่ต้น
สี่ร้อย
สี่ร้อย สี่ร้อย สี่ร้อยต้น
อันนี้ยัง
ก็เอาไว้สี่ร้อยลูก ต้นละลูกใช่ไหม
แล้วละลูก
อือหือ
ลูกหนึ่งเนี่ยกิโล
ก็ประมาณสองโลกว่า
สองโล สองโลโลโลละ
โลละ
ถ้าเราส่งเขาก็หกสิบ
โอ้โห
ถ้าเราขายปลีกโลร้อย
อ๋อ
โอ้โห
แล้วมันเก็บได้ไหมเนี่ย เอาราคาขายส่งสักสองสามโลสิ
ยังยังมันไม่หวาน ยังไม่เต็มที่
ก็ อีกประมาณยี่สิบวัน
ยี่สิบวัน
วัน
ที่นู่นแกจะปล่อยให้มันเหี่ยว
ประมาณอีก
ให้มัน
สามสิบ
ลืมต้นคาคานี่เลยอะ
อีกเดือนหนึ่ง
มันถึงจะหวาน
มันจะหวานมาก
ดูดูดู
แกไม่ได้เก็บสดๆอย่างนี้นะที่ที่หักมาแล้วแกกินแบบ
อื้อหือสุดยอด
เจ๊
นี่ยังไม่ถึงเก็บนะเนี่ย อีก
ยังยัง
เดือนหนึ่ง
เพราะถ้าพันเนี้ย
เออ
ถ้ามันแก่นั่นมันต้องลายขึ้นโคนเลย